คุยกับใคร แดนนี่คุยกับใครลูก คุยกับใครครับ คุยกับนกเหรอ อืม เป็น เยอะ เข้าบ้านยัง พอไหม พอยัง กลับบ้านเถอะร้อน เยอะไปหมด เข้าบ้านเนาะ ไปเข้าบ้านกินนมกินกล้วยดีกว่าไป ไม่เลิก